สวัสดีครับคลิปนี้ หยิบเหรียญพระพุทธนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปู่นะครับวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดงลมน้ำตาล เป็นเหรียญทรงไข่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มีหูในตัวนะครับออกแบบเรียบง่ายสวยงามนะครับ อ่านี่ลักษณะด้านหน้าจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับนะครับลักษณะด้านหน้าจะเป็นเหมือนแอ่งนะครับ ดูพิมพ์นะครับหลวงพ่อปู่นะครับสวยงามนะครับแกะพิมพ์องค์นี้ถือว่าฟอร์มโอเคนะครับฟอร์มดีนี่ผิวเดิมๆนะครับ อ่าองค์นี้นะครับใครสนใจอยากได้ไว้บูชาองค์นี้ผมแบ่งให้บูชาราคาสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะครับเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปลุกเสกนะครับ บางตำราก็บอกว่าหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีก็มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนี่เป็นเหรียญดีน่าเก็บของทางจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ดูผิวนะครับเห็นไหมครับลักษณะผิว ลมน้ำตาล สวยเดิมใบหน้านะครับใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมครับ ใบหน้าหลวงปู่ ร่องตาลึกเม็ดพระศกคม ฐานบัวนะครับฐานบัวนี้ กีบบัวนี้คมเลย นะครับลักษณะกีบบัวแบบนี้ เม็ดไข่ปลาพัดทิพย์นะครับลายเส้น นี่สวยเดิมฟอนต์ตัวหนังสือด้านล่างนี้เขียน หลวงพ่อปู่นะครับแล้วก็ลาภผลพูนทวี ตัวหนังสือเด้งๆเลย องค์ในคลิปเลยนะครับด้านหลังนี้ข้างบนนี้เขียนรุ่นก้าวหน้านะครับ แล้วก็เป็นยัน นะครับดูการแกะพิมพ์ของช่าง นี่ ด้านล่างนี่เขียนชื่อวัดนะครับออกวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับผม นะครับตัวหนังสือระบุชัดเจนนะครับ สมุทรสาคร แล้วก็กำกับพศสองห้าหนึ่งเก้า เหรียญรุ่นนี้หูเหรียญ เจาะเล็กมากนะครับเจาะพอดีห่วงเลยนะครับนะครับเจาะครั้งเดียวนะครับ เจาะออกมาแล้วก็ปิ้นเยอะเลยนะครับเจาะหูเหรียญนะครับ นี่ นะครับลักษณะการปิ้นเจาะครั้งเดียวแล้วก็ปิ้นเยอะนะครับ รูปทรงขอบนี้จะทรงหนานะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัดยุคหลังสองปีหลังปีสองพันห้าร้อยนะครับตัดแล้วก็ฉีกขาด นะครับ องค์นี้ผิวเดิมผิวสวยนะครับคมชัดนะครับก็หยิบมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ครับ เนี่ยลักษณะการตัด ใครสนใจนะครับก็ add ไอ ดี Line นะครับพิมพ์ปิด add ไอ ดี Line มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ไอ ดี Line ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับมีได้หลวงพ่อสุดปลุกเสกนะครับแล้วก็เป็นเหรียญยุคก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วย น่าเก็บน่าสะสมนะครับ พระดีสภาพสวย โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็ แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ